ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ P K Channel ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາເບິ່ງເນາະ ຊິມາລອງໄຖນາ ບໍ່ເຄີຍໄຖນາຈັກເທື່ອ ມື້ຕອນນີ້ກໍຍາມໄຮ່ຍາມນາ ເຮົາກໍມາໄຖໄຮ່ໄຖນາເພື່ອຊິດຳນາ ບໍ່ມີຫອຍຕິ
ฮะ
ບໍ່ມີຫອຍຕິ ເບິ່ງເດີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິລອງໄປໄຖເນາະ ຊິລອດຢູ່ບໍ່
เดี๋ยวว่าจะเบื้องนี้
ດຽວໃຫ້ລອງສາທິດໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄຖນາຈັກເທື່ອ ເฮ้ยเขาต้องอันนั้นนะเขาต้องแบบว่า ดันลงหั่นน่ะ สิรอดอยู่บ่ เขาต้องเดะอันนั้นบ่ เขาต้องคมมันลงบ่
ฮะ
คมมันลงบ่
เออเขาต้องแกขามาเอาทายเอาตะเบืองอยากถ่ายนอกแกนอกเอาตะเบืองเบืองมันยาวเขาก็บอกแล้วเว้ยเอาว่า
ฮ่าฮะมันบ่ได้คือขาดใด
อันตราย
มันแบบมันเขาต้องอันนั้นนะควนดินก่อน
ไอ้ก็รอบนึงจะไปขายไปยุ่งขาย
ขายอยู่พุ่นบ่
ขายมาเบื่อทีเลยแต่โง่มาทีมันยังในรอบนึงนี่บ่อยพี่มันออกจากกล้องเอาเอาเอาแบบนี้
อันนั้นที่ข้างไว้ก่อนโคนะข้างไว้ให้เขา
เออมาดู
ลงไปนำเลยค่ะ เขาจะบอกว่าเออเขาต้องใส่
เอาเรื่องนี้มันออกมันวยอย่างมันไม่ทำครับเอา
โอเค
ภาษาอะไรบ่อยพี่มันออกจากกล้องอยู่
เบิ่งใส่ดอกใส่ลงได้เด้อเนาะนี่ก็เป็นได้ยินอยู่บ่ นี่ก็เป็นการไถนาของเราครั้งแรกเนาะ
เดี๋ยวยางไปยางอีกทีไปอยู่ใกล้ๆนี่ยางจมเลยลูก
มันสิได้บ่
ไปควายต้องอีกน้อยหนึ่งก่อนดูว่าดีกว่าเอาฝากปะเอาไปลูกมันบ่ไหวหรอกเออบ่ต้องไหวมันดอกไปลูก
อ่ะมันคือออกไอ้สิ
โอ้ยโอ้ยไปด้วยโอ้ยไปเอง โอ้ยไปไปไปโอ้ยไป เออ
เอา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  มันคือสีเลิกแท้
ไว้มาค้างนี่ เออเออพี่มา
นี่นั่งอยู่แบบ
เออแห้งๆบอแมน
ว้าย พิซซ่า เกือบเห็นข้างหน้าเขาขาด
นี่เซียนเขาเฮ็ด
อ่าเป็นคนช่วย
ทุกคนเกือบเพชรข้างหน้าเขาขาด
เอาอีกวะ กูได้มาแปลของเก่าเหรอ ไปเดี๋ยวนั้น
เกือบตัดข้างหน้าเขา
มันอ้วนนะป้าไปจะสิมันก็ไปเองมันดึงจะสีเองมันก็มา
<laughs>
เดี๋ยวพาแป้วญี่ปุ่นเอาไหม โอ้ไม่ยากนะ เออ
จะไปพูดให้เฮาก่อน
แล้วก่อนเราไป เอาโค้งยังโค้งโค้งใกล้ๆเหรอ
โค้งขนาดเฮาซับซ้อนว่าเครื่องนี้มันไปทางนี้แมันบอก
เออโค้งบีบหัวไปหัว
บีบขวาทางขวาบีบซ้ายทางซ้าย
เออ เออ
ขวาทางนี้
ไป
มันสิบ่ตัดข้างหน้าจะขาดบ่
บอไปตามกฎเก่ามันเป็นยังเหรอ
บ่บ่น่ะแต่ว่าบ่ต้องบ่ต้องโค้งบ่ต้องเลี้ยวมันไปเอง
เออ นี่จะดึงมันใส่หรอ เบียดเขาเอาแบบเขาขี่รถถีบ
เฮาบ่โค้งก็ให้เจ้าโค้งเองเด้อ
ดึงขึ้นขันสันดึงขึ้น เออ มาสิมาโค้งให้ขนาด อู้ตายเลยครับมาโค้งว่าเป็นเนาะ
เอาโค้ง
โค้งบ่เป็นก็ซ้ำไถนาบ่เป็นคือเก่าแหละ
นี่จะมานี่จะหอดนี่เนาะโค้งไปด้วยเนาะเลย
หัน
ไม่ยาก
ก็บีบทางนั้นจ้ะ
เอากระนี้โค้งโค้งหัวกับบีบหัว
จ้าแล้วเขาคิดว่า
เอามาอีกบาทนึงเนี่ย
เขาคิดว่าโค้งหัน
เอาหอดจะเอา เดี๋ยวหอดใกล้รักมันนึงจะเบรกเออ เอาดีเก่า
ไปเลยบ่มันสิบ่ไปตามนักหัวบ่เอามันสิบ่ไปตามลักหัวบ่
บ่ตำบ่ตำ
ไปสาคือเตากะยาม
กายรักไปจะหน่อยดึงเด้อ เบรกก่อน เออ
เดี๋ยวเฮาถาให้อ้ายคำไซเราไถแล้วก่อนเนาะแล้วเราจึงสิไปไถให้น่ะเพราะว่าไถนี่มันน้อยมันอวยยากหั้นน่ะเฮาก็บ่แม่นสิแม่นเซียนหั้นน่ะเดี๋ยวเฮาไปพักผ่อนก่อน อันยัง
โอ้ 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 โอ้
<laughs> อีหยังนี่ ถ่ายวิดีโอนั่งถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
เออ
โอ้ยป่าเอ้ยป่าตอมตอมยาแม่มัน
<laughs> นั่งนั่งขึ้นรถไถให้เบิ่งในนั่ง
เออเจ็บ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ใส่เสียงหน่อยติ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเมื่อเนาะเพราะว่าเฮามาค่ำหลายหั้นน่ะเฮามาก็ประมาณ สามสี่ โมงเลย ไอ้คำไซแล้วก็ไถแล้วหั้นน่ะมีแต่ว่ามื้ออื่นเฮาสิมาคาดนาให้เบิ่งเนาะกับอันนั้นกลับมาดำนาให้เบิ่ง รอติดตามมื้อนี้เฮาก็ต้องขอตัวกลับก่อนเพราะว่ามันมืดแล้วแถมฝนก็สิตกอีกหั้นน่ะ ถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ ถึงว่าหาก็สิกลับมาส่องกลับ เบิ่งกันได้ๆบ๊ายบาย